สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นวิธีทำเพจของช่องซิปกระเป๋าเล็กด้านในนะคะ เวลาที่เราทำกระเป๋า มันจะมีซิปอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมคะ วิธีทำของมันเนี่ยก็คือเราต้องเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมก่อน ความกว้างขนาด 1 เซน แล้วก็ความยาวแล้วแต่ความต้องการนะคะ แล้วแต่ว่ากระเป๋าเราเนี่ยมันใบใหญ่ใบเล็กขนาดไหน ให้มัน balance กับตัวกระเป๋าเท่านั้นเอง เดี๋ยวกันจะเอาวิธีทำแบบเดิมที่กันใช้เนี่ยมาให้ดูก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ เราต้องเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อน เราถึงจะเย็บเป็นซิปเล็กๆได้นะคะพอเราวาดสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็มาขีดตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งประกบกันแบบนี้ ประกบกับตัวซับในนะคะ หรือว่าชิ้นนอกก็ได้ ผ้าที่เราจะเป็นตำแหน่งของกระเป๋าเล็กอะค่ะ ประกบกันแบบนี้แล้วเราก็เย็บรอบสี่เหลี่ยมพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็นำมาตัดตามรอยที่เราวาดเอาไว้นะคะ จากนั้นก็กลับผ้าเข้าไปข้างใน ใส่เข้าไปในช่องนั้นนะคะ ที่เราตัดเมื่อกี้ พลิกกลับมามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็นำไปรีด อันนี้รีดมาเสร็จแล้วนะคะ พอได้แบบนี้เราก็เอาซิปที่เราจะใส่เข้าไปอะค่ะ มาเย็บหัวท้ายก่อน จากนั้นก็นำไปวางข้างใต้ช่องสี่เหลี่ยมที่เราเจาะเอาไว้แบบนี้ แล้วก็เย็บรอบ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เราก็พลิกกลับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ ประกบผ้าแบบนี้ เพื่อเย็บเป็น กระเป๋า นี่แหละค่ะขั้นตอน ของการเจาะ ช่องซิปเล็ก สำหรับช่องซิปเล็กนะคะ มันจะมีหลายขนาด อย่างที่บอกว่า มันต้องทำแล้วแต่ขนาดกระเป๋าของเรา ที่เรากำลังทำอยู่ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ทำขนาดให้มัน balance กับตัวกระเป๋าเรานะคะ อันนี้กันจะพาทำ5ขนาดนะ ที่ใช้บ่อยๆนะคะ คือ 12 15 18 20 แล้วก็ 22 เซนเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็ ขีดเส้นเลยค่ะ ขีดเส้นตรงธรรมดา ขีดให้เต็มแผ่นไปเลยก็ได้นะคะ ครบแล้วค่ะ 5 เส้น พอได้แบบนี้แล้วเราก็มาขีดอีกเส้นหนึ่งนะคะ ความกว้างของเส้นอยู่ที่ 1 เซน ถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดแบบนี้ก็ใช้วัดปกตินะคะ ให้ความกว้างมันเท่ากับ 1 เซนเนาะ ไม่ มากไปกว่านี้ ไม่น้อยไปกว่านี้นะคะ 1 เซนพอดี ส่วนความยาวเนี่ย เดี๋ยว เรามาไล่ ทีละอัน พอเราได้เส้นความกว้าง 1 เซนแล้วทีนี้ เราก็มาขีดตามความยาวที่เราต้องการนะคะ ก็ไล่ไปเลย 12 15 18 20 22 เซนนะคะ พอได้ช่องตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ จะมาตัด ไม่ต้องลบก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาตัดเจาะ ให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วค่ะ ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็เขียนไว้ว่า ช่องไหนความยาวเท่าไหร่ ถ้าใครอยาก แยกออกมาเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเก็บไว้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะ หาง่ายขึ้น เพราะว่ามันถ้าชิ้นเล็กเนี่ยบางทีมันจะหาย อาจจะหายได้ ถ้าเราต้องการเราก็แค่วางทาบลงไป แล้วก็วาด แค่นี้ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อันเล็กแบบนี้ เราก็ใช้ได้นะ คือ บางคนก็ชอบแบบว่าให้มันเป็นบล็อกแล้วก็วาดข้างในถูกไหม แต่บางคนก็ อาจจะสะดวกเป็นเส้นแบบเนี้ย เราก็วางทาบลงไป แล้วก็วาดได้เหมือนกัน นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้เนาะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ